สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีนะคะ มาเจอกับแม่น้องเกศินีก็เจออาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีเช่นเดิมค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้คุณแม่จะทำหมี่ซั่วค่ะท่านผู้ชมจะทำหมี่ซั่วนะคะ หรือว่าผัดหมี่ซั่วนั่นเองนะคะ วิธีผัดก็ไม่ยากค่ะท่านผู้ชมก็จะต้องมีเส้นจะต้องมีเส้นหมี่ซั่วแล้วก็หมู หรือว่าผักก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใส่อะไรก็ได้นะคะ ในที่นี้คุณแม่ก็จะใส่วันนี้นะคะก็จะใส่หมูสามชั้นนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะใส่กะหล่ำปีเดี๋ยวเราจะซอยเป็นเล็กๆนะคะท่านผู้ชมค่ะกะหล่ำปีที่เหลืออยู่ ท่านผู้ชมก็แล้วแต่ใส่เลยค่ะ ผักอันนี้ไม่ได้จำกัดนะคะ ว่าจะต้องใส่ผักอะไร อยากกินผักอะไรก็ใส่ลงไปตามนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมคะคุณแม่มีผักกะหล่ำปีอยู่ครึ่งซี่ก็จะใส่เดี๋ยวจะหั่นฝอยใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชมเพื่อให้มันเป็นสีสันนิดหน่อยนะคะ ส่วนเส้นหมี่ซั่วก็จะมีสองสีนะคะท่านผู้ชมจะท่านผู้ชมจะใช้สีไหนก็ได้นะคะ วันนี้คุณแม่จะมีนำเสนอมาสองสีก็คือสีส้มส้มแบบนี้เหลืองส้มส้มก็แบบอีกแบบหนึ่งแล้วก็สีขาวก็อีกแบบหนึ่งก็จะเส้นก็ลักษณะเส้นก็จะเส้นสีเหลืองเส้นจะใหญ่กว่า ส่วนเส้นสีขาวนี่ก็เส้นจะเล็กกว่านะคะ แต่คุณแม่บ้านคุณแม่จะชอบกินสีสีขาวนะคะ สีขาวผัดออกมาก็จะคล้ายๆบะหมี่อะค่ะท่านผู้ชมเส้นของเขาจะอร่อยนุ่มนะคะ แล้วก็จะใส่เห็ดหอมนะคะ คุณแม่ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะจากนั้นเราก็จะปรุงรสชาติด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีซอสหอยนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ต้องเยอะค่ะ เติมอะไรก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ท่านผู้ชมมีซอสหอยกับซอสถั่วเหลืองค่ะ ท่านผู้ชมสองอย่าง แล้วก็เติมรสชาติให้หวานนิดหน่อยนะคะ ก็ด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะอันนี้เป็นน้ำตาลทรายของคุณแม่นะคะ แล้วก็จะใส่โรยพริกไทยให้มีกลิ่นหอมของสมุนไพรนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้น้ำมันถั่วเหลืองผัดนะคะ ท่านผู้ชมค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ ก็มีเครื่องปรุงก็ไม่เยอะผัดง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีก็มีประมาณนี้นะคะ เห็ดหอมคุณแม่ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปซอยๆแล้วก็มาใส่นิดหน่อยค่ะท่านผู้ชมนะก็ไม่เยอะค่ะ ก็ผัดง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีเดี๋ยวท่านผู้ชมค่ะคุณแม่จะพาท่านผู้ชมไปผัดกันเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ท่านผู้ชม ใส่น้ำมันไปนิดนึง ใส่น้ำมันคุณแม่ก็จะ ใส่กระเทียมนะคะท่านผู้ชมแล้วแต่กระเทียมอันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วแต่นะคะก็ ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่าชอบหรือไม่ชอบ ชอบอะไรแบบไหนก็ใส่ไปตามนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม ก็จะเจียวกระเทียมให้หอม เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปหมูสามชั้นลงไปค่ะ พอกระเทียมเริ่ม จะสุก เราก็จะใส่หมูลงไปค่ะท่านผู้ชม ก็จะ ผัดกับหมูสามชั้น อันนี้เส้นของคุณแม่ก็ลวกมาแล้วนะคะ ประมาณห้านาทีนะคะ ประมาณห้านาทีขึ้นอยู่กับเส้นด้วยค่ะ ว่าเป็นเส้นแบบไหนนะคะ ท่านผู้ชม นะ การลวกก็จะจำนวนเวลาไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เป็นเส้นขาวนะคะ สรุปว่าคุณแม่เอาเส้นขาวนะคะ เพราะว่าชอบกินเส้นขาว ก็เลยเอาเส้นขาวมาผัดนะคะ ท่านผู้ชม ก็ปรุงง่ายๆค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะมากนะคะ ท่านผู้ชม ก็ปรุงแค่ซีอิ๊ว ก็ซอสหอย เราอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ผักก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะคะ จะเป็นแครอท จะเป็นถั่วงอก หรือว่าจะเป็นผักกวางตุ้งอะไรก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมชอบแบบไหน ผักอะไรก็ใส่ลงไปไม่จำกัดนะคะ ว่าจะต้องเป็นผักนู่นนี่นั่น นะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลย ชอบอะไรก็ใส่ลงไป นะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เราผัดกินนะคะ ในครอบครัว แล้วแต่ครอบครัวเราชอบอะไรแบบไหนเราก็ใส่ลงไปได้ ผัก ไม่จำเป็นต้อง ว่าอะไร แต่ละครอบครัวก็ชอบผักไม่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม การปรุงรสชาติก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยค่ะ แต่ละครอบครัวก็กินรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ นี่คุณแม่ก็จะผัดสไตล์ง่ายๆนะคะ แบบฉบับของแม่น้องเกศินีนะคะ ที่ทำอะไรไม่ต้องยุ่งยากมาก แต่ว่าก็มีรสชาติอร่อยในครอบครัวได้นะคะ เมื่อหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ ท่านผู้ชม สุกดีแล้วใช่ไหมคะ ก็เริ่มจะ เราแล้วแต่เราชอบหมู อันนี้คุณแม่ไม่ได้หมักหมู จะมีสูตรหมักหมู แต่อันนี้คุณแม่ไม่ได้ใส่ ก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ใส่เห็ดหอมกับ วันนี้คุณแม่ใส่กะหล่ำปีนะคะ ท่านผู้ชม ก็ผัดกับหมูลงไป กะหล่ำปีก็ ชอบแบบไหนก็ผัดเลยค่ะ ชอบกรอบๆก็ผัดไม่ต้องนาน ถ้าชอบแบบนิ่มๆ ก็ผัดนานนิดนึง นะคะ ท่านผู้ชม จากนั้นเราก็ปรุงรสชาติเลยค่ะท่านผู้ชม ใส่ซอสถั่วเหลืองลงไป สองช้อนพอ ซอสหอย เติมน้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม ไม่ต้องเยอะมาก แม่จะใส่พริกไทยลงไปหน่อย ก็ผัดให้เข้ากันค่ะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ นำเส้นที่เราลวกไว้แล้วนะคะลงไปคลุกเลยค่ะท่านผู้ชม ผัดสไตล์ของคุณแม่นะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากมาก เราจะผัดให้เส้นเรานุ่มขนาดไหนก็จัดไปเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ชิมรสชาติ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูตอนที่เขาสุกแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมสูตรง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะท่านผู้ชมค่ะหมี่ซั้วผัดในสไตล์ของแม่น้องเกศินีนะคะผัดง่ายๆและแต่ว่าก็อร่อยในครอบครัวได้นะคะท่านผู้ชมค่ะสูตรง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีเช่นเดิมค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I Need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl, my baby girl, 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 girl. Come to me again. Make you find time to I'm your side you. Don't you never ever cry. I'm missing you. Party time to let it go. 이 밤이 지나가면 널 다시 못 볼 것 같아.